แล้วมาดูโคตรเซฟมาดิสันซัดแต่แรมเดลปัดเหลือเชื่อแล้วก็รอดตัวจากการเสียประตูครับนี่คือเซฟระดับตำนานของแรมส์เดลกับอาร์เซนอลครับมือซ้ายดอกนี้ขยี้กันต่อกับจังหวะ
And that is another very fine save from Ramsdale.
หัก เข้ามาแรมเดลก็เซฟไว้ได้จอจอเจอกับเลสเตอร์แรมเดลก็เซฟยันไว้ไหวครับแล้วมาดูลอนดอนดาร์บี้ก็ขยี้โชว์ดูจังหวะนี้สเปอร์บุกกันขึ้นมาแล้วได้จี้โอ้โห super save จังหวะนี้ช่วยให้ทีมรอดพ้นครับเซฟของแรมเดลขาซ้ายที่ฉีกไปปลายขาติดนิดเดียวครับแล้วรอดพ้นมาดูนัดเจอลิเวอร์พูลนี่ก็ระดับตำนานโกนาเต้จอๆแต่แรมเดลครับ บินพับพับพับมาปฏิกิริยาเหลือรับประทานช่วยอาร์เซนอลรอดพ้นครับดูครับโกนาเต้จอๆแล้วเอาอกดันแล้วโอ้โหแต่แรมเดลเหลือจะเชื่อครับเซฟเอาไว้ได้ไม่จบไม่สิ้นมาขยี้กันต่อทางขวาดอกนี้ยิงเต็มๆแต่แรมเดลก็ปลายมือครับอุชัดช้าชัดชัดคานสนั่นหวั่นไหวแต่รอดพ้นการเสียประตูไปมันคุ้มค่าครับมาดูเจอนิวคาสเซิลบอลโยนมาสะบัดใส่โอ้โห โมงคอแทบโยกครับแต่แรมส์เดลครับเซฟได้สุดๆถ้านับเรื่อง passion เรื่องลูกเซฟบ้าๆเรื่องปฏิกิริยายุคสมัยหนึ่งเขาก็ไม่เป็นรองใครในโลกมาดูกันต่อบอลขึ้นมาทางกราบซ้ายปาดมาจดจ่อแต่แรมส์เดลครับ โอ้โหยอมแลกทั้งตัวพุ่งมาบล็อกแล้วรอดพ้นการเสียประตูได้กำแพงด่านสุดท้ายโคตรเซฟของฝั่งอาร์เซนอลครับสุดจัดจัดสุดจริงๆครับอารอนแรมเดลครับกางมือเข้ามาแล้วช่วยทีม มาดูนัดเจอแมนยูกันบ้างแรดฟอร์ดยิงหักหักแต่แรมเดลก็ปัดออกไปครับ แต่ละเซฟที่มันมีความหมายต่อการลุ้นแชมป์ทุกเซฟที่ป้องกันการเสียประตูป้องกันการเสียแต้มครับแฟนบอลอาร์เซนอลหลายคนก็คิดถึงลีลาการเซฟแล้วดอกนี้สุดๆจับตาดูช้าๆโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปั่นปั่นบอลฉลับแต่แรมเดลก็พุ่งบินปัดปลายมือครับ บอลฉลับมานิดนึงแต่ไม่มีปัญหาเพราะปฏิกิริยามันเหลือล้นครับกลายเป็นโคตรเซฟของแรมเดลแห่งฤดูกาลนั้น
Well, it is Maddison.
และนี่คือโคตรนายทวารโคตรนายด่านอีกหนึ่งขวัญใจของอาร์เซนอลครับชายที่ไม่ว่าอยู่หรือไปก็จะเป็นหนึ่งในหน้าหัวใจหนึ่งในตำนานตลอดกาลของทีมอารอนแรมสเดลครับ
Skin, as they say.